ธรรมดาของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อม แม้แต่ชีวิตของเราก็เสื่อมไปตามลำดับ จากวัยแรกเกิดไปสู่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยหนุ่มสาว วัยกลางคนและก็วัยชรา แล้วก็นำไปสู่ความเสื่อมสลาย นั่นเป็นความเสื่อมที่ เราสามารถมองเห็นได้ ส่วนความเสื่อมที่เรามองเห็นได้ยาก ก็คือ ความเสื่อมทางด้านจิตใจ แต่ไม่มีการพัฒนาด้านจิตใจ หรือไม่มีการฝึกฝนอบรมใจแล้ว ใจเราก็จะเสื่อมคุณภาพลง และทำให้ชีวิตของเราตกต่ำ เพราะฉะนั้น เราจึงควรมองให้เห็นโทษของความเสื่อมนั้น จะได้คลายจากสิ่งที่ไม่มีสาระ แล้วมุ่งมั่นสั่งสมบุญบารมี แสวงหาแต่สิ่งที่เป็นสาระ และเป็นหนทางที่มุ่งไปสู่ความหลุดพ้น คือพระนิพพานกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในวรรณโรหณชาดกความว่า โยปเรสังวจนานิ สัทธเหทะยถาตถัง ขิปังพิเชทะมิตัสมิง เวรัญจปสเวปหุง ผู้ใดเชื่อคำของคนอื่นโดยถือเป็นจริงเป็นจัง ผู้นั้นต้องพรานแตกจากมิตร และต้องประสบเวรภัยเป็นอันมาก การดำรงชีวิตอยู่ ร่วมกันในสังคม ที่มีผู้คนมากมาย หลากหลายความคิด เราต้องระมัดระวังคำพูด และการกระทำของเรา อย่าให้ไปเบียดเบียนใคร และก็ต้องไม่เป็นคนหูเบา เชื่ออะไรใครง่ายๆ ต้องรู้จักแยกแยะให้ออกว่า คำไหนเป็นคำจริง คำไหนเป็นคำเท็จ หรือคำไหนเป็นคำพูดที่ปรารถนาดี หรือมีสิ่งอื่นแอบแฝงอยู่ ฉะนั้น เราจึงต้องศึกษาเรียนรู้อุปนิสัยของคน ที่เราคบหาให้ดี ทั้งเพื่อนที่ทำงาน และคนที่อยู่รอบตัวเรา ว่าเขาเหล่านั้นน่ะ มีนิสัยใจคออย่างไร ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ละเอียด รอบคอบ แม้มีคนมาพูดยุยงใส่ร้าย เราก็จะไม่หลงเชื่อ เรารู้จักอุปนิสัยใจคอ ของผู้ที่เราคบหาเป็นอย่างดี และธุรกิจการงานของเราก็จะไม่เสียหาย แต่ดีที่สุด เราก็ควรหลีกเลี่ยงจากคนเหล่านี้ เพราะหากอยู่ใกล้ ก็มีแต่จะนำความเดือดร้อนนำมาให้ หรือบางทีก็อาจจะติดนิสัยที่ไม่ดีมาก็ได้ เหมือนการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคติดต่อ แต่ภูมิคุ้มกันเราไม่ดี ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย พวกคนพาลก็เช่นกัน ให้เราอยู่ห่างๆไว้ละดี โดยเฉพาะผู้ที่ชอบพูดจาให้เกิดความแตกแยก ต้องคอยระแวดระวังให้ดี เพราะเขามักจะพูดทำลายความสามัคคี ปรองดองของหมู่คณะ ฉะนั้น ผู้ที่หวังความเจริญรุ่งเรืองก็ควรอยู่ห่างๆจากบุคคลประเภทนี้ จะทำให้ชีวิตเราดำรงอยู่อย่างสงบสุข เหมือนดังเรื่อง ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าสู่ลูกๆทุกคน ให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในครั้งพุทธกาล ก่อนเข้าพรรษา คราวหนึ่ง พระสารีบุตรเถระ กับพระมหาโมคคัลลานเถระ มีความคิดตรงกันว่า อยากจะปลีกวิเวกไปจำพรรษา ที่ราวป่าตามลำพัง ครั้นปรึกษากันแล้ว ท่านทั้งสองจึงเข้าไปทูลลา พระบรมศาสดา จากนั้นก็ออกเดินทาง จนกระทั่งถึงชายป่า ของหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่สงบวิเวก จึงได้ไปพักอาศัยอยู่ภายในกระท่อมชายป่า โดยมีคนกินเดน หรือคนที่มาขอเศษอาหาร คอยแวะเวียนมาอุปถากรับใช้ อยู่มาวันหนึ่ง คนกินเดนนั้นเกิดจิตคิดอกุศล เพราะตลอดเวลาที่ได้คอยรับใช้ ก็ได้เห็นพระเถระทั้งสอง มีความสามัคคีกัน แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ตนเองจึงต้องอยู่เพียงลำพัง เพราะพระเถระทั้งสองไม่ค่อยจะได้มาสนทนาด้วย จึงเกิดน้อยเนื้อต่ำใจ คิดว่า จะทำให้ทั้งสองแตกจากกัน จึงได้เข้าไปหาพระสารีบุตรเถระ แล้วทำทีเป็นถามว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อก่อนท่านเคยมีเรื่องบาดหมาง กับพระโมคคัลลานะมาก่อนหรือเปล่า ทำไมเวลาที่ผมเข้าไปหาท่าน ท่านมักจะพูดกับผมเสมอว่า พระสารีบุตรจะดีเลิศอะไรเมื่อเทียบกับเรา ไม่ว่าจะเป็นชาติโคตร ตระกูล ทั้งสุตตะและคันธะ หรือแม้แต่ปฏิเวทะ และอิทธิฤทธิ์ก็ตาม ท่านพระสารีบุตรไหนเลยจะสู้เราได้ เมื่อพระสารีบุตรฟังแล้วก็เกิดความสังเวช จะกล่าวว่า ไปเสียเถอะ เธออย่าพูดอย่างนั้นเลย เพราะเป็นการสร้างวาทกรรมให้กับตนเอง จากนั้นคนกินเดนก็เข้าไปพูดกับพระมหาโมคคัลลานะ เหมือนอย่างที่พูดกับพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะฟังแล้ว ก็เกิดความสลดสังเวชเช่นกัน แล้วไล่กลับไป เพราะท่านรู้ดีว่า เป็นไปไม่ได้ที่พระสารีบุตร จะพูดจาส่อเสียด หรือยกตนข่มผู้อื่น เพราะธรรมดาพระอรหันต์ ท่านจะไม่มีทิฏฐิมานะ หลงเหลืออยู่เลย ต่อมาพระเถระทั้งสอง ได้มาสนทนาธรรมกัน จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กันและกันฟัง และด้วยความเมตตาปรารถนาดี เกรงว่าคนกินเดนจะสร้างกรรมหนักไปกว่านี้ จึงบอกให้เขาไปอยู่ที่อื่นเสีย หลังจากออกพรรษาแล้วก็เดินทางกลับวัดพระเชตวัน ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา พร้อมกับกราบทูลให้ทรงทราบ ถึงเรื่องราวที่คนกินเดน พยายามยุยงให้ท่านทั้งสองแตกแยกกัน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ไม่ใช่แต่ในชาตินี้เท่านั้น ที่คนกินเดนคนนี้ ไม่สามารถทำให้พวกเธอแตกความสามัคคีกันได้ แม้ในชาติก่อนก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน พระเถระทั้งสอง จึงกราบทูลให้พระองค์ตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์ก็ตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ ได้เกิดเป็นลุกเทวา อาศัยอยู่ในป่า และในป่านั้นมีราชสีห์กับเสือโคร่ง อาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำ บริเวณเชิงเขา โดยมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง คอยดูแลรับใช้ อย่ามาวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอก เกิดความคิดที่จะทำให้สัตว์ทั้งสองทะเลาะกัน แล้วก็กัดกันจนตาย จากนั้นตัวเองก็จะได้ลิ้มลองเนื้อที่ยังไม่เคยได้กินมาก่อน จึงเข้าไปหาราชสีห์ และถามว่า นายท่านเคยมีเรื่องขัดใจกับเสือโคร่งมาก่อนหรือ ราชสีห์กล่าวว่าไม่เคยเลย แล้วทำไมเสือโคร่ง จึงมักพูดข่มท่านถึงเรื่องผิวพรรณ ความสูงใหญ่ ชาติกำเนิดและความขยันหมั่นเพียรเล่า พอราชสีห์ฟังแล้วก็ห้ามปราม พร้อมกับไล่สุนัขจิ้งจอกให้ออกไปว่า เจ้าจงไปเสียเถิด เสือโคร่งไม่มีวันจะพูดอย่างนั้นอย่างเด็ดขาด หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอก ก็ได้เข้าไปหาเสือโคร่ง และพูดเหมือนที่ตัวพูดกับราชสีห์ พอเสือโคร่งฟังแล้ว ก็เกิดความคลางแคลงใจ และต้องการรู้ความจริง จึงเข้าไปถามราชสีห์ว่า สหาย สุนัขจิ้งจอกได้ไปฟ้องข้าพเจ้า ว่าท่านพูดข่มข้าพเจ้า ท่านพูดอย่างนั้นจริงหรือ ราชสีห์ฟังแล้วตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าไม่ได้พูด แล้วก็ไม่เคยพูดด้วย เมื่อทั้งสองรู้ความจริงว่า สุนัขจิ้งจอก ต้องการให้พวกตนทะเลาะกัน ราชสีห์จึงกล่าวคติธรรมสอนใจว่า แต่สหาย ถ้าท่านจะประทุษร้ายเรา ผู้อยู่กับท่านมาช้านาน บัดนี้ เราก็จะไม่พึงยินดีอยู่ร่วมกับท่านอีกต่อไป ผู้ใดเชื่อถือถ้อยคำของคนอื่น โดยถือเป็นจริงเป็นจัง ผู้นั้นย่อมพลันแตกจากมิตร และต้องประสบเวรภัยมากมาย ผู้ใดระมัดระวังอยู่ทุกขณะ มุ่งความแตกร้าว คอยจับผิดแต่ผู้อื่น ผู้นั้นไม่ชื่อว่าเป็นมิตร ส่วนผู้ใดถูกยุยงให้แตกกันไม่ได้ ไม่มีความรังเกียจในมิตร นอนอยู่อย่างปลอดภัย เหมือนบุตรนอนแอบอกมารดา ผู้นั้นนับว่าเป็นมิตรแท้ พอเสือโคร่งฟังแล้ว ก็รีบขอขมาราชสีห์ สัตว์ทั้งสอง ก็ได้ขอโทษซึ่งกันและกัน ส่วนสุนัขจิ้งจอก เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น ก็ไม่สามารถ ที่จะอยู่ต่อไปได้ จึงรีบหนีไปอยู่ที่อื่นทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้ที่ชอบยุยงพูดจาเกิดความแตกแยก บุคคลประเภทนี้ก็มีอยู่ในโลก เห็นใครเขามีความรักความสามัคคีกัน เขามักจะเข้าไปทำให้เขาแตกแยก แต่ใครมีใจไม่หนักแน่น แล้วถูกคนประเภทนี้ยุแย่ ก็อาจจะแตกความสามัคคีกันได้ง่ายๆ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะจ๊ะ ตรงกันข้าม หากคนทั้งสองได้ศึกษา เรียนรู้อุปนิสัยใจคอของกันและกันมาอย่างดี ก็จะมีความหนักแน่น เชื่อถือซึ่งกันและกัน ก็ยากที่ใครจะมาทำให้แตกแยกกันได้ เพราะฉะนั้น เวลาจะคบหาสมาคมอะไรกับใคร ก็ควรดูให้ดี ต้องมีความรัก ความเมตตาและปรารถนาดีต่อกันอย่างจริงใจ และมิตรภาพจะได้ยั่งยืน ส่วนคนไหนที่ชอบพูดจาให้เกิดความขัดแย้ง เราก็ควรหลีกเลี่ยง และก็ให้ลูกทุกๆคน มันฝึกฝนอบรมตนเองให้ดี ให้มีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่าได้ไปคิดร้ายกับใคร มันชำระจิตใจของเราให้สะอาด บริสุทธิ์อยู่เสมอ หาเวลาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ได้ทุกๆวัน แล้วเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ อย่างมีความสุข เวลาจากโลกนี้ไปสู่ปรโลก ก็จะมีชีวิตใหม่ที่สดใสยิ่งยิ่งขึ้นไปกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์